เอาหนังใส่ไหมคะ
โซเฟียชอบกินไม่ใช่เหรอหนังไก่
อืม
โซเฟียชอบกิน
อืม
โซเฟีย you like it?
Pepper.
Pepper.
Pepper. Pepper.
สวัสดีเด้อพี่น้อง
Pepper. Look at the pepper.
อ๋อ ป้าพี่จะกินหมดเลยบ่ มามานั่งกินด้วยกัน
Pepper.
น้ำยาป่าทำเองแล้วก็ผสมไตปลา
No pepper.
มานั่งกินด้วยกันมา
Pepper. Pepper.
ป้าจานมันเล็กไปไหมเนี่ย เขาไปเต้นบัลเล่มานะวันนี้เพิ่งไปดูโชว์ที่โรงเรียน เสร็จ
Ah. Ah.
อืม
What's
อืม ไม่อยู่นี่ ว่าอยู่
This is Sophia. It's me. Stop.
ปาด มันเยอะมาก
Yes. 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 Yes.
กินอย่างนี้เลย
Sophia. Die kann gibt's ich hab
เอาเออ
Ich mag das. Und kein Lipstick. Mama Ing.
สวัสดีเด้อจ้ะแต่ว่าประเดี๋ยวยกมือว่า
Mama Ing.
จ้ะ อร่อยไตปลาผสม น้ำยาป่า
กินข้าวน้อยกว่าแล้ว
มาบอยมากินแล้ว จานมันหน่อยพวด
โซเฟีย ให้น้องกิน
เมื่อวานกินอะไร
กินข้าวกับ
อ๋อนั่นกินเหรอ
ใช่ Oh no, it's a bird.
ลวกนี่นะซัน ใส่ระเบียบก่อน
This and this and this. Have this and this and this and this.
เอามือ
Lipstick nicht.
พี่น้อง
Ich bin voll.
ไปเอาเดี๋ยวพี่บอกก็ให้หนูไปทานข้าวมา
No, I'm finished already.
น้องปลา
You finish
สื่อเข้ามาแซ่บแซ่บ
you see
แต่ว่าน้ำยาปลาเฮ็ดเอง
Ow!
Sorry. You do by yourself now, people not doing now.
But you put this one here.
Okay.
Ow!
Okay.
No!
น้องไก่ซื้อมา2ถุงค่ะพี่น้อง
I do I?
Right?
Yes.
วันนี้อยากกินอย่างเดียวจะไม่พูด เขาจะว่าวินีเบาเรื่องส่วนตัวเยอะเกินไป เดี๋ยวคลิปนี้สิเบาๆด้วยไปเนี่ยว่าไม่ยังดอก เดี๋ยวมันจะกินมาเบิดมันหลายเลย อ่ะตามใจท่านผู้ชมหนึ่งวัน ลงน้องตกนะ บน หัวจับ
Guck mal, mein Glitzer. Guck mal.
เออไม่ได้โนอา
Ich hab das und das
น้องเธอเก่งมากวันนี้
und das.
เต้
Und only lipstick.
นบัลเล่โชว์
Oh.
เต้นไปกระลุ่นไปย่านลูกเต้นอันบทัดมูนะแม่เขามีแดนโชว์มีฮิปฮอปมีอะไรก่อนจะปิดเทอมนะเวทีอย่างใหญ่เลย
For another year next year of more dancing throughout the whole term 1, term 2, and term 3. Thank you all for coming, and I hope you all really enjoyed the show. Thank you.
มา
My mom said she cannot put 30 so.
So far.
You
Little bit.
do like this. You.
No, it's not me. So no, I do.
<laughs> Mama.
น้ำไหลน้องเฉยๆค่ะ
เผ็ดป่ะ
เสียเลย No อ่ะ It's dry. It's not dirty.
เผ็ดเผ็ดหยก
Eat it. No, no. No, I'm not eating. No,
เผ็ด
Sophia not eat. Sophia not eat. Sophia not eat.
วันนี้กินเยอะมาก
Sophia not eat.
Don't touch my face.
Go, go. Okay, okay, okay. Eat.
Hey! I look at the
โซเฟียมานี่มาหาหมาม่าหน่อยเดี๋ยวมาโชว์หน้าดิหนูแต่งตัว เต้นไปเรื่อยวันนี้ สวยไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนดูสิหนูแต่งหน้า หันซ้ายหันขวาให้ท่านผู้ชมเด้อ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นนะ
ไหนโชว์ทรงผมเนี่ย หันซ้ายหันขวา
มันสนุกภาษาติกา
นะตาไป โอ้เผ็ดเผ็ด
มามองไม่เห็นหน้าของกัน
ร้องเพลงชาติไทยหน่อย เร็ว พี่ป้านาอาเขา request มา
ประเทศไทย คาตาหัตตา
เนื้อไม่ต้องทำนองต้องเป๊ะ
แต่ชดาลาแต่ไทยได้เห็นแต่สัว งงคงให้แต่เธอ
แม่ก็เผ็ด
บัวบัวมาลาสมัคร ผิดอาดิมาสมุก
และสมัครคิด
เฮติฮัตพาเอกมาชักหายแม่ตุคีนอายเสวปุฮัตตะฮัตตะตี อันนี้สิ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 โย
อันนี้เพลงชาติไทยเหรอคะ
ก็ไปทักทายว่า
คนดอยยังร้องชัดกว่าคนดอยอีกนะ
คนดอย
คน คนดอยหนูอ่ะคนดอยไงดอยแลนด์ร้องเพลงชาติไทยคนดอยที่ทางเหนือของไทยยังร้องชัดกว่าอีก <laughs> พี่บอยยังร้องชัดกว่าน้องโซเฟีย ให้พี่บอยสอน
ทำลูกสอง
Mama, Salzstangen. Ich habe Salzstangen, Mama, in meiner Hand.
อือหือ
Guck mal, Salzstangen.
อือหือ
Ich glaube Müll.
เรามากินพร้อมพี่ไหม หิวยัง
ยังค่ะพี่กินก่อนค่ะ
ครับ
ประเทศไทยอ่ะ
ร้านนี้ทำไตปลาอร่อยแต่น้ำยาป่าไม่อร่อย
No อ่ะ Don't touch.
Look at there. Let's
Don't touch.
play doctor.
Let's play doctor.
Yes, you sick and you met to
No อ่ะ
you met that you heard something. I met to check you. Yes?
Yes.
เผ็ดเผ็ด
Play. Come play.
No. No อ่ะ Mama eat and people have to take care. No อ่ะ
Mama.
อืมได้ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเมื่อจ้าลูก
Mami.
จ้า
พี่บอยอยากเมแลนของเมสมิโซเฟีย
พี่บอเอาน้องอยู่ลูกมามีกินข้าวไง
Drink water, yeah, Sophia.
Or Daddy.
แบบ อร่อยมาก น้ำยาป่า ผสมไตปลา น้องโซเฟียมีโชว์ เป็นมาเลย ไม่อายเลยวันนี้เนาะเก่งมาก เทอมหน้าหนูจะลงบัลเล่ต์อีกไหมคะ หรือจะลงเต้นฮิปฮอป
Haberland. Kitsune Haberland.
พาลูกไปเล่นที่เอ็มควอเทียมาเมื่อวานนี้ที่ฮาร์เบอร์แลนด์
Kitsune Haberland. Kitsune Haberland. Haberland Kitsune. The tiny one, tiny one. Here.
มีพี่คนหนึ่งเราบอกว่า เว้า แต่เรื่องส่วนตัว ประมาณว่า อันบ่คุยสนุกเพราะว่าวินนี่เพิ่งย้ายมาจ้ะพี่น้อง วินนี่เพิ่งย้ายบ้านข้ามประเทศวินนี่มันสิวุ่นวายเพราะฉะนั้นมีอย่างวินนี่ก็อัปเดตเพื่อมาเป็นความรู้เพื่อ ประสบการณ์วินนี่จังซี่ผู้ใดมีไอเดียจังใดอีหยังจังซี่มันก็เหมือนมาแชร์กันนะคะพี่น้อง แบบเขาเจอปัญหาอย่างงี้อย่างงี้ มันยังไม่ลงตัววินนี่ก็เลยเอามาแชร์กินไปด้วยคุยไปด้วยแล้วมันก็มีคำถามที่พี่น้องสงสัยมา วินนี่ก็เลยเอา มาเป็นคอนเทนต์ในการเว้า ตอบคำถามไปในโตอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องไม่ใช่แบบกินอย่างเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่ สงสัยถามมาเอ๊ะทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้วินนี่ก็เลยสิเฮ็ดคลิป สไตล์วินนี่ก็คือกินไปแล้วก็คุยไปด้วยตอบคอมเมนต์พี่น้องไปด้วยอย่างสี่นะ ทำคลิปมา 7-8 ปี คุยแต่เรื่องส่วนตัวนะ ไม่ได้เพิ่งคุยคุยมาตลอด บอกแต่เรื่องส่วนตัวเบ้าหลายก็กิน ตามสไตล์ซ่องเบ้าเนื้อหัวมวน เสียให้วินนี่อารมณ์ดีตลอดเวลามันกลับเป็นไปไม่ได้พี่น้องเพราะว่า เห็นเป็นนังเสียวินนี่ยุ่งยากมากเลยเด้นี่เพิ่งไปทำวีซ่า ให้สามีแล้ว วีซ่า work permit นี่ยังนะ
Sing.
ไปทำธุระมา หัวฟูแต่ละมื้อหนึ่งวันพันเหตุการณ์ มันเริ่มจะลงตัวแล้ว ยามวินี่ม่วนคุยสนุกมากะม่วนอยู่ ยามวินี่ มีอะไรอ่ะมีเรื่องราวที่ยังไม่ลงตัวก็เอามาเล่าสู่กันฟังมันก็ธรรมดาพี่น้อง แต่ช่องอื่นที่เขา ไม่คุยเรื่องส่วนตัว ก็ไปหาเบิ้งกันเอา ไม่คุยเรื่องส่วนตัวแต่ก็ขายสินค้าก็ไปเลือกเบิ้งเอา บ่เว้าเรื่องส่วนตัวกินอย่างเดียว เน้นขายสินค้าก็ไปเลือกเบิ้งเอาจ้าพี่น้อง เปรียบเทียบให้ฟังด้วย บางคนกิน หน้าอร่อยไม่พูดไม่จา
This one is no ass.
Yes, Noah.
This one is so ass.
แต่เขากับโฆษณาขายได้สินค้าจังซี่นะ เจ้ามักแบบใดเจ้าก็ไปเบิ่งแบบนั้นแหละจ้า
Noah, Noah, close enough, but Noah cannot wear nice bigger นะ
ข่อยบ่ได้ขายสินค้าแล้วข่อยเว้าแต่เรื่องเจ้าของ
It's bigger.
ก็คลิปใด
That I wear that is bigger
บ่มัก เหมือนคลิปนี้
then no
คลิปอิหยังก็
don't have
รู้สึกสิเว้ามากอะกดผ่านกับพาไปเบิ่งคลิปที่วินี่ร่าเริงเฮฮา
thinking.
เว้านัวหัวม่วนจังซี่นะ
Beautiful with this one.
คนผู้เพิ่นมักฟังก็มี
I'm beautiful. <laughs> With the shirt.
มันก็เป็นความรู้ที่แบบว่าเอาประสบการณ์มาแชร์มาคุยกัน
Beautiful.
พี่น้องมีความ
Beautiful.
คิดเห็นจังใดจังซี่นะมันก็มาคุยกันได้นะแม่พี่น้องมันสักก็กินอย่างเดียว
Beautiful. Beautiful.
Yes.
Yes or no?
Yes.
Thank you. I'm a say.
เออเออ no
<laughs>
Come here, Noah. Come here, Noah. มาหวีผมแล้ว
This and this and this and
กว่าจะลงตัวโอ้ยข่อยจนหัวหมุนยังวะ
หวีผมแล้ว
ตอนนี้เริ่ม
Wow,
ลงตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
And you wear this one?
ลูกเพื่อน
And
ใส่ชุดน้องทำไมลูก
you wear this one?
ใส่กางเกงน้อยอะ
มันจะยาม
มันจะยังอะไร
เวียนโนใส่ไม่ได้นะมันยุ่งนะ
แซ่บอ่ะ
Yeah, you bigger.
ก็จะให้ข่อยมาร้องเพลงให้ฟังในบ้านกันนางเนี่ยข่อยก็อยากอายนางเนาะ
Oh, baby one.
Look at this, beautiful.
เจียวเจ้านี่จ้ะ
<laughs> Yeah. Not see!
เสียงน้องโซเฟียดังๆพี่น้อง
Close your eyes.
No.
Yeah, this one.
อืม อืม กวนมากอาหารใต้ครับ อยากกินเป๊ปซี่มาก เป๊ปซี่แช่แข็ง
Let's go outside.
No, it's a bad. You cannot go outside. It's bad. Bad, cannot.
Then we can move.
Cannot. But then you cannot see me. It's a danger.
Let's go now.
It's a hot outside.
Why should we play?
No, Mama. Work. Have to work.
น้องคนหนึ่งอยู่เมืองกาญแอนบ้านตรงข้ามได้สามีญี่ปุ่นกำลังสิได้หมู่
<laughs>
นางก็สิย้ายไปญี่ปุ่น ไปอยู่ญี่ปุ่นนางก็มากินเบียร์คือกันเด้ รุ่นน้องเอ้ยเสียงดังมากเลยอ่ะ
Make again. Make again.
นี่แต่เสียงน้องโซเฟียน่ะ
Sophia, sit down, Mama.
อืม
This.
Go out.
It's poo-poo. <laughs>
เป็นขนมจีนเป็นกิโล
It's so up the song. <laughs> What is it? What is it? This one.
It's a map.
There, look at there. What is it?
Map.
What is mark?
It's a monkey, right? Sun,
อืม
Dina and die, right?
What is monkey?
Oh, no, it's not
กินนี่แล้วแรงเลย
Mm.
กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะตอนนี้รู้ไหม4 โมงหรือ5 โมง
น่าจะ4 โมง
I
No,
want to sing. I want to sing.
okay, you singing. No,
I just hand there.
เฮ้ย
Put it there. Make the hand there.
No, we will take the cup back first.
Come.
Okay, now Noah eat, right? Noah eating? Okay, Noah play. Noah play.
Now me.
Okay, Noah.
อืม
Little, little, little star, how about you the little star? As you make sure every car, and you bring the little star, how about you the little star?
Okay, my turn.
You not see.
Yeah.
Hey!
My turn. My turn.
<laughs>
ขนมสั่นกันไหม
We wish you a Merry Christmas.
แข่งไม่ค่อยกินหลาย
We wish you a Merry Christmas
กินคนเดียวสองกล่อง
Apple wow.
and a Happy New Year.
No, apple
ซื้อมาเมื่อวาน
Okay, Noah.
wow. You not be careful. I not. I said apple one, then you said thing. It's not good.
Apple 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 to see apple apple I love you apple see I like to eat.
Okay.
อืม หอยก็กินหลายค่ะ แต่กินเบิดนี่ว่ามัน40 นาที
Finish.
Not yet finish out.
<laughs> Poo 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 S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  I poo poo poo
หน้าไม่ได้สิวเด้อพี่น้อง
pee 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 poo pee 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 poo poo poo
หน้าบ่ได้เนียนเด้อ ยุ่งยากบ่ได้ออกกำลังกายมาหลายมื้อแล้ว
pee.
เพราะว่าลูกเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียนช่วงเช้ากับ ไปเบิ่งลูกเนาะ แล้วก็พาสามีไปเฮ็ดวีซ่า
Hello, hello, how are you? I'm fine.
มื้ออื่นน้องโซเฟียก็มีปาร์ตี้อีก โอ้ปาร์ตี้ลูก
Again, you're not yet finished.
Bye,
Okay.
ก่อนสิปิดเทอม
hello.
No, you're not yet. I love my friend.
Hello, hello,
กำลังแต่งตัวให้ลูกมัดผม
you are my friend. I love you.
Wait.
Hello, hello, how are you?
ตื่นแต่เช้าทุก วัน
You are my friend.
ลูกต้องไปถึงโรงเรียนก่อน 7:45
I love you.
My turn.
Okay, your turn.
คันลูกไปโรงเรียนจั่งซี้แหละต้องนอนตะเวนตื่นแต่เช้า
Poo, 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 poo. Hey! Again.
ไปแล้วพี่น้อง
Wait.
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปละสิเลียม
Noah, come here.